ระหว่างนี้นะคะ คุณละม่อมก็มานั่งรอนะคะ วันนี้จะมีแขกมาจากใต้มาเยี่ยมที่บ้านนะคะ แต่ก็ไม่เข้าบ้านเพราะว่ากลัวโควิดค่ะ
ได้ข้าวโพดมานะคะ
เหลือง
ข้าวโพดเดินทางมาจากใต้ค่ะ คนปลูกอยู่ด้านหลังนะคะอ้ายเอาไหนลองแกะโชว์สิคะเม็ดเรียงสวยไหมคะ
เด่นนี่
เม็ดเรียงสวยไหม อันนี้ข้าวโพดนี้มาจากจังหวัดอะไรคะ
แรกเลยดีเลย
จังหวัดอะไรคะ มาจากจังหวัดอะไรคะ ข้าวโพดมาจากจังหวัดอะไรคะ ปัดปัดอะไร
จังหวัด
ปัดอะไร
ปัตตานีค่ะ
เอ อคนปลูกอยู่ไหน คนปลูกอยู่ไหนเออคนปลูกชื่ออะไร
ไม่รู้
คนปลูกหน้าตาดีไหม
หรอ
เออ เอาไหนโชว์ข้าวโพดเม็ดเรียงสวยอ๋อ
แกะออกอีกแกะออกอีก
นี่หน้าเหมือนพ่อหมดนะ
นี่นะเหมือนพ่อหมดอ่านี่นะคะ
พ่อรอลูกต้องสวยนะ
เจ้าของสวนนะคะของฝากนอกจากข้าวโพดนะคะ มาอีกเยอะเลยค่ะ เราจะมา unbox <laughs> อยากเยอะไหมคะ ของฝากเยอะมากเลยนะคะ โอ้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
ต้องโปรโมทของฝากปัตตานีให้คุณยายหน่อย
อ่า อันนี้ลูกอะไรคะ
ลูกอะไร
อ๋อ ยังไม่เห็น ยังไม่
ยังไม่เห็นเลย อันนี้เขาเรียกว่าลูกหยี
โอ้ ใช่นี่ ลูกหยี
ลูกหยี และอันนี้อะไรคะ ไหนลองอ่านสิ
โรตีกรอบ
โอ้โห อ่ะ อันนี้อะไร
โอ้โห ดีจัง
ดีจัง อะไร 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 คืออะไร อ่านสิ อ่านสิ คืออะไร
ถุง
อะไร
มี
มี
ตาไก่
ตาไก่
ไก่
มีตาไก่
ตาไก่อะไรวะเนี่ย
<laughs> มีเบตง
เออ
อ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไร อ่านสิคะ อ่านสิ
ข้าว
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบปลา
อ่าเยอะจังเลย
ปลาหมึก
อันนี้ อันนี้อะไรคุณยาย
ปลาหมึก
ปลาหมึกแห้ง
แห้ง
กินไหวไหมเนี่ยเคี้ยวไหวไหมฮะ
หอมเนี่ย
ฮะ
หอมอ่ะ
หอม
เนาะย่างแล้ว
โอ้ ยังไม่หมด ของเขาเยอะจริง ๆ อันนี้อะไรคะ
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
กินกับข้าวต้ม
มันค่ะ
อืม เยอะจังเลย
ให้รวยให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
มาทดสอบผลผลิตจากสวนกันนะคะทุกคน
เอาเข้าปาก
เกียบปลาปัตตานีอร่อยจริงโอ้บ๊ายบาย.